ทีนี้ครับ ในโลกนี้ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่าง ที่มันผ่านมาแล้ว มันจะผ่านไปเลย ไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ หนึ่งเวลา วาลี วาลีคืออะไรครับ สายน้ำ สาม คำพูดจริงไหมครับ สี่โอกาส มันจะมีอยู่สี่อย่างนี้ครับผ่านมากับชีวิตคนนี่ครับมันจะผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ แต่ที่นี้ครับ สามอย่างแรก อ่า สามอย่างแรกที่ผมว่า อย่างเวลาเราสามารถมองเห็นสามารถสัมผัสได้สามารถรู้ได้ว่ามันเดินไป ถ้ามันผ่านวันนี้พรุ่งนี้กลับมาเวลานี้อีก อ่าสมมติว่าบ่ายสามโมงแต่มันเป็นวันใหม่ วันที่ใหม่เดือนใหม่พศ จริงไหมครับ อ่ามันไม่สามารถกลับมาวันนี้ได้อีก แต่เรามองเห็นนะว่ามันไปเรื่อยๆ ครับวาลีก็คือสายน้ำสายน้ำเวลามันไหลไปแล้วครับเราก็มองเห็นได้สัมผัสได้ มันก็ไม่สามารถไหลย้อนกลับคืนมาได้จริงไหมครับ อ่าอย่างที่สามคำพูด ภาษาคนอีสานบ้านเราบอกว่า คำพูด เวลามันอยู่กับเราเราเป็นนายมันแต่เวลาพูดออกไปปั๊บมันเป็นนายเราทันทีใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าพูดผิดคือผิดเลยพูดถูกคือพูดพูดถูกเลย ก่อนจะพูดอะไรต้องคิดวิเคราะห์ดีๆก่อนจริงไหมครับเพราะมันไม่สามารถดึงคำพูดกลับคืนมาได้จริงไหม บางคนครับตายเพราะคำพูดที่ ลืมวิเคราะห์พูดเล่นแต่คนฟังคิดจริงก็มีจริงไหมครับ ตัวเองตั้งใจจะพูดเล่นนะแต่ผิดเห็นไหม สามอย่างที่ว่าเนี่ยครับเราสามารถ เห็นได้สัมผัสได้แตะต้องได้ แต่อย่างที่สี่คือโอกาสดีๆครับ เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเราไม่สามารถไปสัมผัสมันเราไม่สามารถแตะต้องได้ เรา จะสามารถใช้ จิตวิเคราะห์ ใช้สมองวิเคราะห์ ดีๆถึงจะเห็นมัน คนจีนเขาบอกลูกบอกหลานครับอาติอาหมวย ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามา หรืออย่าปล่อยวาง ให้หยิบทุกโอกาสไว้ก่อน ถ้าเอามาวิเคราะห์แล้วมันไม่ดีค่อยโยนทิ้งก็ได้ แต่ถ้าวิเคราะห์แล้วมันดี หรือคว้าแล้วลงมือทำทันที ที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ทุกท่านฟังครับหลายๆคน อาจจะค้นพบโอกาสมาแล้ว ครั้งหนึ่งสองครั้งก็ได้ หรือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกก็ได้ จริงไหมครับ อ่ะสมมุติว่าวันนี้มันมาเคาะประตูบ้านท่านกุ๊ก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 รวยแล้วรวยแล้ว มีผลิตภัณฑ์ดีๆคอนนาต้ามาถึงบ้านแล้ว รักษาคนป่วยได้ ถ้าเธอเอาไปทำ เธอเอาไปกินเธอจะหายป่วย ถ้าเธอเอาไปทำการตลาดเธอจะรวยแน่นอน ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร มันเป็นครั้งแรก เอาไปให้คนที่เขาต้องการด่วนก่อน ฉันไม่ยังต้องไม่ต้องการด่วน เดี๋ยวมันจะมีอีกสองครั้ง ถ้าเรารู้อย่างนี้อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะมันเหลืออีกตั้งสองครั้ง จริงไหมครับ อ่าแต่ถ้าวันนี้มันมาเคาะครั้งที่สองกึกกึกกึกเอาเอาเอา รอบที่สองแล้วนะ จะเอาหรือไม่เอา ถ้าเรารู้ว่ามันยังเหลืออีกครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร เอาไปให้คนอื่นด่วนก่อน ฉันยังไม่ด่วน แต่ ชีวิตเราเกิดมาบางคนครับ โอกาสดีๆ มันอาจจะมาแล้วสองรอบก็ได้ หรืออาจจะเพิ่งมารอบหนึ่งก็ได้ แต่ถ้ามันมาแล้วสองรอบล่ะ เราไม่รู้นี่ จริงไหมครับ ถ้าวันนี้คอนดาต้าบริษัทคิงเฮิร์บมาเคาะประตูบ้านท่าน กึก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 ครั้งสุดท้ายแล้วนะ อ่าจะเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาหมดโอกาสรวยแล้วนะชาตินี้ ถ้าอยากรวยรีบคว้ามันแล้วลงมือทำเลยนะ อ่าเพราะอะไรครับ คิดดูดีๆสิคนเป็นเบาหวานโรคเดียวยังครึ่งหมู่บ้านแล้วอะ แล้วเบาหวานขาเปื่อยๆที่ท่านเห็นหายอย่างเงี้ย คิดว่ามันน่ารวยไหมครับ เออถ้าวันนี้มันเป็นครั้งสุดท้ายท่านบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้เออใครจะรวยก็รวยไปเถอะฉันจนอย่างนี้ก็ดีแล้ว ท่านหมดโอกาสแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับ เพราะมันเป็นครั้งสุดท้าย เรารู้ไหมครับว่ามันเป็นครั้งที่เรารู้ไหมครับ ไม่รู้ สิ่งที่ดีที่สุดคือถ้ามองเห็นแล้ววิเคราะห์มันว่ามันเออมันดีไม่ได้หลอกลวงนี่ว่าเอาไปให้คนกินดีเราไปบอกบุญนี่ว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งตังนี่ว่าเออถ้าทำดีๆอาจจะรวย ทำไมไม่คว้ามันแล้วลงมือทำทันทีจริงไหมครับ อ่ะท่านใดจะคว้ามันแล้วลงมือทำยกมือขึ้นหน่อยโอ้ยตบมือให้เลยครับ อ่าสุดยอดเลยครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่มาพบโอกาสที่ King Herb ผมบอกว่ามันจะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ผมนอนคิดอยู่สามวันเพื่อนไปนอนเฝ้าผมให้ผมมาดู ผมก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายถ้าผมไม่ไปผมพลาดโอกาสเลยนะ ผมเลยตัดสินใจนั่งรถมาดู King Herb พอนั่งมาดูปั๊บโอ้โห ผมวิเคราะห์การตลาด ดูเรื่องผลิตภัณฑ์มันดีทุกอย่างผมตัดสินใจซื้อสิบห้าขวดเลยครับ พอซื้อไปสิบห้าขวดครับกลับไปถึงบ้านเจอมารทันที ญาติครับลุงเป็นพี่ชายที่ผมนับถือ มึงซื้อมาทำไมตั้งสิบห้าขวดเขาหลอกขายให้มึงแล้ว ถ้ามึงจะกินลองดูไม่จำเป็นต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้ท่านไหนเคยเจอเหมือนผมครับ อุ้ยตบมือหน่อยคนจะรวย เออว่ะ ผมก็คิด ถ้ามีคนมาเตือนถ้าไม่คิดคือโง่นะใช่ไหมครับ เพราะคนเตือนเขาหวังดีจริงไหม แต่ถ้าเชื่อเลยนี่โคตรโง่โง่ แต่ถ้าไม่เชื่อนี่ โง่แต่ถ้าเชื่อทันทีโดยไม่วิเคราะห์นี่โง่โง่ครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงครับเชื่อเอามาวิเคราะห์ ผมซื้อคอนดาต้ามันมาสิบห้าขวด มีอย.คนอื่นเขากินก็ดีเห็นตัวเป็นๆกินดี เราไปเห็นงานวิจัยกับตา เห็นอาจารย์หมอมาวิเคราะห์มาบอกว่ามันดีมีอย.พ่อหมอแม่หมอบอกให้กินแล้วหมออยู่ข้างบ้านบอกว่าอย่ากิน ทำไมผมถึงบอกว่าพ่อหมอแม่หมอบอกให้กินก็กระทรวงสาธารณสุข ออกอย.มาว่าใครก็กินได้จริงไหมครับ กระทรวงสาธารณสุขให้อย.แสดงว่าพ่อหมอแม่หมอเนี่ยบอกว่ากินได้ แล้วหมออยู่ข้างบ้านมึงอย่ากินมึงโดนหลอกระหว่างเชื่อพ่อหมอแม่หมอกับเชื่อลูกหมอจะเชื่อใครครับ ผมก็บอกเออว่ะ ไอ้ผมเนี่ยมาเห็นทุกอย่างจนมั่นใจไอ้เราเนี่ยก็ไม่ใช่คนโง่นะ เราก็มีสมองวิเคราะห์ว่ามันดีเราถึงตัดสินใจซื้อมาลังหนึ่งสิบห้าขวด แล้วลุงเขาไม่เห็นเลยครับไม่ได้มานั่งฟังเลยไม่เห็นงานวิจัยเลยไม่เห็นคนหายป่วยอย่างผมเลยแล้วบอกว่ามันไม่ดี หนึ่ง ถ้าผมเชื่อลุงแสดงว่าผมเชื่อคนไม่รู้จริงไหมครับ แต่ถ้าลุงเชื่อผมมันถึงจะถูกเพราะผมไปเห็นมาจริงไหม แล้วผมจะเชื่อถูกหรือจะเชื่อผิด ท่านว่าให้ผมเชื่อถูกหรือเชื่อผิดครับ โอ้ตบมือให้คนเก่งหน่อย ผมก็คิดว่าลุงต้องเชื่อผมมันถึงจะถูกถ้าวันนี้ผมเชื่อลุงแสดงว่าผมเชื่อผิดเพราะเชื่อคนไม่รู้ คนที่ไม่รู้ต้องเชื่อผมอย่างเดียว ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ที่นี่เอ๊ะเขาหลอกขายหรือเปล่าเราก็อดคิดไม่ได้อะจริงไหมครับ เอ้คอนดาต้าราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ผมซื้อมาสิบห้าขวด หนึ่งพันสองร้อย อ่ะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกค่าสมัครเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ตีไป หนึ่งหมื่นสามพัน ผมซื้อมา หนึ่งหมื่นสามพัน ได้คอนดาต้าสิบห้าขวด แล้วผมเอาไปขายสิบขวดขวดละพันสาม ปกติมันขวดหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทจริงไหมครับ ถ้าผมขายขวดละพันสามสิบขวดได้เงินคืนไหมครับ ได้เงินคืน ได้หมื่นเงินหมื่นสามคืนอีกเจ็ดวันบริษัทยังโอนโบนัสให้อีกพันสาม เอาเราสมัครสามหุ้นส่วนน่ะธุรกิจจริงไหมครับ อีกเจ็ดวันอย่างอาจารย์เกียรติศิรินพูดอ่ะบริษัทโอนเงินให้พันสาม ถ้าคิดว่าผมปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบต่อปี ได้เงินหมื่นสามปุ๊บเท่ากับได้ร้อยละสิบไหมครับได้เงินพันสามลงทุนหมื่นสามอีกเจ็ดวันได้เงินพันสามเท่ากับได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบ แล้วคอนาต้าเหลือห้าขวดนี่คือของฟรีอ่ะ อ้าวห้าขวดราคา หกพันเก้าร้อยห้าสิบบาทได้ฟรีๆเลยนะ เออมันคุ้มไหมทีนี้จะเจ๊งไหมทีนี้สุรพัฒน์ ถ้าขายไม่ได้ยังไงก็เจ๊ง จริงไหมครับ เอาเราก็ต้องหาหาเรื่องที่มันไปไม่ได้ด้วยนะอย่ามองแต่ว่าจะได้นะเวลาทำอะไรจริงไหมฮะ ทีนี้ผมบอกว่าถ้าขายไม่ได้เนี่ยผมจะเจ๊งไหม ก็มาดูข้างกล่องมันมีอายุอยู่สองปี ทีนี้ผมก็ถามใจตัวเองสองปีขายหมดไหมสิบขวด ถ้าสองปีขายไม่หมดสิบขวดนี้แสดงว่าเจ๊งขาดทุนหมื่นสาม จริงไหมครับ แล้วศักยภาพผมมันจะรอสองปีเชียวเหรอ ผมว่าหนึ่งปีเนี่ยขายหมดไหมสุรพัฒน์ยังไง ก็หมดหนึ่งปี ถ้าหนึ่งปีนะเอาขายแบบช้าๆไม่มีใครมาช่วยขายขายตามภาษาผมแบบไม่รู้เรื่องเห็นคนก็พูดไปเรื่อยหนึ่งปียังไงมันก็หมดสิบขวดจริงไหมครับทุกท่าน เออถ้าท่านคิดอย่างนี้ครับเหมือนผมแสดงว่าท่านจะสำเร็จเหมือนผมตบมือให้ตัวเองหน่อย ทีนี้ถ้าผมขายหมดหนึ่งปีปั๊บสิบขวดได้ดอกเบี้ยพันสามตั้งแต่เจ็ดวันแรกบริษัทโอนเงินให้แสดงว่าผมฝากเงินธนาคารชิงเฮิบร้อยละสิบต่อปี ฝากธนาคารไหนได้ร้อยละสิบต่อปีมีไหมครับในโลกนี้ ไม่มี อย่างเก่งก็ได้ร้อยละสามต่อปีจริงไหมครับ เฮ้ย เราจะเอาเงินฝากธนาคารเนี่ยครับได้ดอกเบี้ยร้อยละสามทำไมถอนออกมาฝากธนาคารชิงเฮิบเอาร้อยละสิบดีกว่า เออ เอ้ยอย่าไปให้มันนอนรอกัดกันเล่นอยู่นั่นเลยจริงไหมครับ เออผมก็เออมันคิดถูกแล้วนี่หว่าเนี่ยยังไงก็ขายหมดเท่ากับได้ฟรีห้าขวดแล้ว พอได้ฟรีห้าขวดทำไงเปิดกินเองเลยครับหนึ่งขวดเอาให้แม่หนึ่งขวดเอาไปฝากผู้ใหญ่ใกล้ๆปีใหม่ผมสมัครวันที่สามสิบ ธันวา สมัครเสร็จหยุดปีใหม่ไม่ได้ทำงานครับ เอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือแล้วเขารวยด้วยนะ อ่าจนยังไม่ฝากเพราะอะไรเขาจะไม่ซื้อขวดที่สอง <laughs> เอาเรายังไม่รวยถึงขนาดนั้นไงเราก็ต้องมองว่าคนมีเงินกินอ่ะกินดียังไงก็กล้าซื้อเป็นลังจริงไหมครับ เออผมก็เอาโบมาติดปั๊บ เอาไปฝากเพราะผมได้ฟรีแล้วนี่ห้าขวดไอ้สิบขวดเก็บไว้ขายรอให้ยาออกฤทธิ์ เดี๋ยวก็ซื้อจริงไหมครับ ปรากฏว่าครับ ผมได้ขายจริงๆเดือนนั้นนะครับยี่สิบขวดครับ อาทิตย์เดียวมันออกฤทธิ์ ญาติผู้ใหญ่ก็เลยเฮ้ย มันมันดีของมึงว่ะเห็นไหมแต่ผมเอาไปฝากนี่ผมมีแผนนะ ไม่ใช่แผนชั่วร้ายนะแผนดี ผมก็ไปสวัสดีครับอ่าผม บังเอิญเนี่ยวันนี้ใกล้วันขึ้นปีใหม่ผมไม่มีอะไรมาให้ท่านแต่ผมเห็นตัวนี้มันดีที่สุดสำหรับชีวิตคนผมนับถือท่านมากผมก็เลยอยากให้ท่านได้ทานได้กินของดีๆ อะไรเหรอสุรพัฒน์นะ นี่นะถ้าอ่าก่อนที่ อ่าท่านจะกิน ผมขออนุญาตนิดนึงให้ดูที่ไปที่มาก่อนถ้าไม่รู้ที่ไปที่มาเดี๋ยวท่านไม่กล้ากิน แล้ว ไม่รู้ว่ามันปลอดภัยท่านก็ไม่กล้ากินอีกเดี๋ยวมีคนมาบอกว่าอย่ากินเดี๋ยวก็จะไม่กล้ากินอีกเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเล่าที่ไปที่มามันให้ท่านฟังก่อนนะเออเออเล่าเล่าเล่ามาผมก็เปิดแฟ้มบรรยายปุ๊บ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 จบปั๊บเออมันดีน่ากินเนาะนั่นแหละกินเลยแกะปั๊บเปิดใส่ปากเลยครับ หลังจากนั้นก็บอกว่ากินเช้าเย็นเช้าเย็นโทรหาครับพรุ่งนี้กินแล้วเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันปวดขามากกว่าเดิมเออถูกแล้วสุดยอดยกโป้ยกโป้ <laughs> อย่าลืมนะประมาณ สองสาม วันแรกมันจะกระทุ้งจะคิดลบ สี่ห้า วันคิดลบ ถ้าผ่านอาทิตย์หนึ่งแล้วกูดเลยซื้อขวดที่สอง เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ เวลาท่านเอาไปให้คนทานเนี่ย อาทิตย์แรก ต้องดูแลติดตามดีๆผัก พืชสมุนไพรทุกอย่างในโลกนี้ผมฝากไว้ถ้าไม่กระทุ้งไม่ใช่สมุนไพรก่อนที่มันจะดีก่อนที่มันจะหายมันจะกระทุ้งก่อนภาษาแพทย์ภาษาหมอเขาบอกว่าอาการตอบรับจริงไหมครับ นั่นแหละครับหลังจากนั้นผมก็ทำไปเรื่อยๆผมไม่รู้เรื่องหรอกผมไม่ใช่ผู้นำกลุ่มแรกมาทำคิงเฮิร์บ หลายๆคนอาจจะบอกว่า มันเป็นผู้นำกลุ่มแรกเข้ามาติดบริษัทมันก็สำเร็จสิ จริงไหมครับ บริษัทเปิดมาห้าปีนะครับผมเพิ่งมาสมัคร อ่าผมไม่ใช่ผู้นำกลุ่มแรกมีสมาชิกสมัครก่อนผมสองแสนกว่าคนครับ ผมมาสมัครทำปีที่ห้าที่บริษัทเปิดมาย่างปีที่หก ผมทำปีแรกจากสมาชิกลำดับสองแสนกว่าผมขึ้นมาอยู่อันดับสิบเอ็ดของประเทศไทยครับ อ่าขอบคุณมากสำหรับเสียงตบมือ ปีที่สองครับผมก็ขึ้นมารับถ้วยผู้นำที่มีรายได้สูงสุดอันดับสองของประเทศไทยกับ King Herb ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเห็นเงินล้านกับเขา ปีเดียวได้เกือบสามล้าน นี่ครับ สองล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสามบาท ปีที่สอง ทำไมผมถึงประสบความสำเร็จหนึ่งครับผมเห็นโอกาสแล้วผมคว้ามัน ลงมือทำสอง เรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันดี ถ้าเรามั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดีเราจะกล้าคุยให้คนฟังจริงไหมครับ กรอกใส่ปากตัวเองให้มันดีจากใจเราก่อน ถ้าใจเราดีทุกอย่างมันจะง่ายเราจะกล้าพูดคนอื่นไม่ดีไม่ดีก็ช่างแต่ฉันกินแล้วดี คนอื่นไม่หายไม่หายก็ช่างแล้วกินยังไงไม่ดีแต่ฉันกินดีจริงไหมครับ ไม่มีใคร ลบคำว่าดีจากปากเราออกไปได้เพราะฉะนั้นท่านไหนอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จรีบเปิดกินเลยอย่างน้อยต่อเนื่องห้าขวดห้ามหยุด กินเพื่อชีวิตตัวเอง หลังจากนั้นครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างปีห้าแปดผมขึ้นเป็นผู้นำที่มีรายได้เป็นผู้นำสร้างทีมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับบริษัทจิงเฮิร์บครับ ทุกอย่างทุกวันนี้ผมได้มาทุกอย่างเลยครับ จาก King Herb ล้วนๆครับไม่มีอาชีพอื่นใด ครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดปีกว่า บริษัทเปิดมาสิบเจ็ดปีผมเพิ่งทำมาสิบเอ็ดปีกว่าๆปีนี้ปีที่สิบสอง ผมได้มาเกือบสี่สิบล้านครับ แค่เชื่อแล้วเรียนรู้วางแผนลงมือทำ ผมมีทีมงานที่มีรายได้เดือนละแสนแปดหมื่นบาทมากกว่าสามสิบคนทั่วประเทศครับตอนนี้ เอาง่ายๆครับห้องนี้ทั้งหมดนี้ก็คือไม่มีทีมงานอื่นเลยนอกจากทีมงานผม แล้ววันนี้ครับ ไม่ใช่บรรยายอยู่จังหวัดเดียวครับจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศไทยมี downline ผมไปบรรยายทุกที่อย่างนี้ครับ ผมไม่ใช่คนมีเงินมาก่อนผมไม่ใช่ลูกเจ้าสัวเจ้านายผมเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดา ลูกชาวไร่ชาวนาเหมือนกันกับท่าน ผมทำได้ทำไมท่านจะทำไม่ได้จริงไหมครับ อันนี้บ้านผมอยู่จังหวัดบึงกาฬครับ ปลูกครับอยู่บนเนื้อที่สองไร่ตรงนี้ครับ นี่ครับบ้านไม้สักผมเอาไม้สักมาทำก็เลยลงทุนเยอะหน่อย ปลูกอยู่บนเนื้อที่สองไร่ บริเวณบ้านแต่บริเวณข้างนอกรอบบ้านนี่อยู่ประมาณพันกว่าไร่ครับ ไม่ใช่ที่ผม เป็นที่คนอื่น อ่าแต่ที่ผมก็สองไร่นี่แหละ <laughs> ที่บริเวณรอบบ้านเฉยๆพันกว่าไร่ <laughs> อ่าครับเนี่ยครับรถยนต์ที่ผมได้มาจาก King Herb อย่าง Fortuner รถเบนซ์รถปิกอัพครับทุกอย่างครับได้มาจาก King Herb ล้วนๆครับผมจะเก็บเงินเดือนละแสน ทำไมถึงเก็บเดือนละแสน เราเสียภาษีให้สังคมมาตลอดชีวิตภาษีชีวิตเราเราก็ต้องเสีย เพราะฉะนั้นเราจะเสียให้เรากี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้จริงไหมครับ เดือนละแสนเนี่ยใครยืมก็ไม่ให้ ตัวเองก็ไม่ใช้ครับเอาไปฝากอย่างเดียวพอสิ้นปีมาปุ๊บผมก็ไปหาซื้อ ทรัพย์สินไว้ ไม่อยากกลับไปจนอีกเพราะความจนมันน่ากลัวเสียเหลือเกินครับ อ่านี่ครับอย่างที่อยู่สารคามผมซื้อสามแปลงนะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองออกจากสารคามที่จะมาบรบือสิบเจ็ดกิโล นี่ครับอย่างนี้อยู่ขอนแก่นผมซื้อแล้วก็โอนโฉนดมาเป็นชื่อผมทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นผม ก็นอนกอดโฉนดไว้ <laughs> อ่าครับแล้วก็ไปล้อมรั้วไว้ครับที่ที่สวยๆใกล้ๆถนนใหญ่ทำรีสอร์ทโรงแรมอพาร์ตเมนต์ได้อย่างนี้ผมจะซื้อครับ แต่ถ้าที่ทำไร่ทำสวนทำนาผมไม่กล้าซื้อ ผมมองว่าอนาคตลูกหลานผมมันคงไม่ไปทำจริงไหมครับเออก็เลยไม่ซื้อ ล่าสุดนี้ครับเมื่อปีกายผมก็ซื้ออยู่ขอนแก่นซื้อเสร็จปุ๊บผมเลยสามไร่ อันนี้ไร่ไอ้นานแค่แรดไปฝั่งเวียงจันทร์บ้านผมละ ครับเป็นอย่างนี้ละคนลาวอีสาน เวลาพูดไปมันก็จะแคดแรดไปบ้านตัวเองครับ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมปล่อยมุกโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นเรื่องที่ดีนะจริงไหม เพราะฉะนั้นขนาดพูดไม่ไทยไม่ชัดเหมือนผมยังได้เกือบสี่สิบล้าน ถ้าพูดชัดๆอย่างท่านจะได้เท่าไหร่จริงไหมครับอ่าครับคิดบวกเข้าไว้ อันนี้ผมซื้อสามไร่ไร่ละล้านห้าแสนบาท หลังจากนั้นผมก็ไปลงทุนครับ ทำรีสอร์ทนี่ครับ ทุกวันนี้เสร็จไป ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับมีสวนมีอะไรทุกอย่างพร้อม สามารถทีมงานเราไปพักได้ ครับเพราะฉะนั้นทีมฟ้างามเราครับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าไปพัก ไม่เอากำไรเอาแค่ค่าน้ำค่าไฟคนทำความสะอาดก็พอ เงินเก็บมาเอาไปทำกับข้าวให้ท่านกินดีไหมครับ ตอนเช้าไม่ต้องออกไปกินข้าวข้างนอกดีไหมถ้าทีมงานเราไปพักเพราะฉะนั้นครับโอกาสมาอยู่ในมือท่านแล้วไม่มีครับ สิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้ถ้ามนุษย์อยาก ทำ ภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้ามนุษย์อยากให้เป็นอย่างเช่นหลอดไฟมีคนหนึ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ไฟมันสว่างโดยไม่มีฟืนไม่มีเชื้อไฟ แต่มีคนคนแปลกๆคนหนึ่งบอกว่าเป็นไปได้มันต้องเป็นไปได้มันต้องมีวิธีการเป็นไปได้เขาหาวิธีการล้มเหลวเป็นพันๆครั้งสุดท้ายทำให้หลอดนีออนมันเกิดขึ้นกลายเป็นดวงไฟสว่างมากกว่ากองไฟไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีควัน จากที่คนหลายๆคนบอกเขาว่าบ้าบ้าบ้าสุดท้ายพอสำเร็จเขาประดิษฐ์สิ่งมหัศจรรย์มันได้จากบ้าบ้ากลายเป็นอัจฉริยะทันที เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คนทำเกิดขึ้นสิ่งที่มหัศจรรย์ในโลกนี้เกิดขึ้นล้วนแต่เกิดจากคนที่ถูกคนดูถูกว่าเป็นไปไม่ได้ บ้า มันไม่สำเร็จหรอก แต่คนรวยสำเร็จและรวยจากสิ่งที่คนปฏิเสธจริงไหมครับ มันถึงมีคนประสบความสำเร็จและรวยน้อยกว่าคนจน เพราะคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกันไง เลยจนเหมือนกัน คิดแตกต่างได้แตกต่าง เพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปอย่างน้อยฝากความสำเร็จไว้ให้ลูกหลานชื่นชมยังดีกว่าไม่มีอะไรให้เขากล่าวถึงดีไหมครับ เพราะฉะนั้นครับหากวันนี้ไม่คิดสู้แล้วถอยหนีแล้วจะมีความยิ่งใหญ่ให้ใครถามหากวันนี้เราสู้ทนคนทำตามให้โลกถามคุณทำได้ไงทำไมเก่งจังให้คนได้ถามคุณทำได้ไงทำไมเก่งจัง โชคดีเดือนละแสนแปดหมื่นบาทต่อเดือนทุกท่านครับ
โอ้โหนะครับฟังอาจารย์ทีไรมีพลังทุกทีเลยนะครับทุกท่านครับตบมือขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหนะครับท่านอาจารย์นะครับ ถือว่าตอนนี้เป็นเศรษฐีระดับต้นๆนะครับความแตกต่างไม่มีอะไรแตกต่างจากเรานะครับท่านอาจารย์ก็มีเหมือนกันกับเราเพราะฉะนั้นท่านคิดว่าท่านทำได้ไหมครับ ได้นะครับอาจารย์ทำได้เราก็ทำได้ใช่ไหมครับ อ่าและวันนี้นะครับช่วงสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงสุดท้าย
ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่กลับบ้านก่อนนะครับวันนี้นะครับเราจะมีผู้โชคดีนะครับทุกท่านเห็นไหมครับด้านหน้านะครับ
ค่ะ